Tbom แจกหนัก สิบ โค้ดไปดูเลย รีบจวด สวัสดีวัยรุ่นเมากาวทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับ วันนี้เกม Free Fire นะครับ วันนี้พี่บอมมีโค้ดมาแจกเนาะ ซึ่งหลายๆคนน่าจะรู้แล้วหรือเปล่านะครับสำหรับโค้ดยกเซิร์ฟแล้วก็โค้ดหลายๆอย่างนะครับ ที่ผมได้ทำการดองไว้แล้วก็ทำการตอนเนี้ยคือผมได้ทำการกลับมาบ้านแล้วนะครับ พี่ได้กลับมาบ้านละนะฮะยังไงก็จะมาอัดคลิปล่าสุดให้ทุกคนได้ทราบได้รู้ถึงกันนะครับ ก็ขอเป็นคลิปแรกก็เป็น ขอเป็นคลิปโค้ดก่อนเลยแล้วกันนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะทีละคลิปนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้น่าจะลงคลิปเยอะหน่อยทุกคนก็มาดูได้นะครับอ่านะกิจกรรมค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ ใครที่แบบเห็นผม on หรือว่าไม่ on นะต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็คือติดภารกิจนะครับโหเดือนหนึ่งนะครับ ก็ไปฝึกมานะครับนั่นเองนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวเรื่องนั้นค่อยว่ากันนะครับ ก็ไม่ได้เล่นเลยนะครับ ก็แรงอยู่ที่เดิมเลยนะครับ ไม่ต้องดูอะไรมากเนาะก็กิจกรรมนะครับ ผมขอไล่กิจกรรมที่ผมไม่ได้เห็นไม่ได้ดูมาเลยก็คือนี่ครับ แต่ละกิจกรรมแบบน่าทำมากนะครับโอ้โหแต่ละกิจกรรมดีมากนะครับ แบบนี้ซื้อบัตร เอ็ม อาร์ ที ฟรี สาม ต่อเพียง สามร้อยเก้าเก้า บาทนะครับ ก็การันตีเนาะของพวกนี้นะครับ ก็เป็นซิมเป็นอะไรเนาะเยอะเลยนะครับ แล้วก็ที่แน่นอนที่สุดก็คือ AirPay นะครับ ก็เติมราคา สามสิบห้า บาทรับสิทธิ์ได้ทั้งสองครั้งนะครับ รับในเครื่องต่อวันนะครับ ตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลานะฮะถึงวันที่ สิบสาม ตุลานะครับ ก็ วันนี้ก็ สิบสอง เนาะจะหมดแล้วนะครับ ทุกคนก็ลองดูนะครับอืมแล้วก็นี่ครับเปิดรับสมัคร Creator นะครับ แล้วก็เป็นรับชมภาพยนตร์สั้นหนึ่งในใต้ล่านะครับของนาคอมเนาะคนก็น่าจะรับชมกันหมดแล้วนะครับ กิจกรรมเนาะแล้วก็กิจกรรมตรงนี้นะครับผมถ้าสนใจอยู่นะครับก็ เอช เค วาย นะครับโอเคนะครับมาเดี๋ยวเราดูโค้ดสำหรับโค้ดยกเซิร์ฟกันก่อนเนาะแล้วก็จะมีโค้ดอ่าเป็น โค้ด skin ปืนนะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเป็น skin ปืนอะไรนะครับ แต่อันนี้คือผมได้มาจากเกมนะครับ ก็เป็น skin ปืนกล่องสุ่มนะครับห้ากล่องสุ่ม skin ปืนนะครับที่โค้ดตัวนี้หมดไปแล้วนะครับอ๋อตอนแรกผมนึกว่ามันยังไม่หมดนะครับ หมดวันที่สิบเอ็ดนะครับ ก็เมื่อคืนนะครับ วันนี้น่าจะมีโค้ดยกเซิร์ฟอีกนะครับ ไม่ใช่ตัวนี้ที่ผมให้ผิดผมขอโทษครับทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมเอาแปะไว้ให้ใต้ในใต้คลิปนี้ละกันนะครับสำหรับโค้ดยกเซิร์ฟสำหรับวันนี้เนาะก็เดี๋ยวแปะไว้ให้นะครับ ใต้คลิปนี้เนาะทุกคนก็รอกันตึ๊ดหนึ่งนะฮะแล้วก็วันนี้มีกิจกรรมนะครับ ตรงนี้เลยชุดโคตรเท่ชุดขาวนะครับ ก็ให้เราเล่นนะครับ ตามนี้เลยนะครับ อยากได้ ท่าทางหรือว่าอยากได้ skin มีดนะฮะหรือว่าชุดชุดโคตรโหดนะฮะห้าเก้าเก้านะครับขั้นสี่นะฮะก็มีดน่าจะเป็นมีดที่ผมมีแล้วหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตทุกคนดูกันก่อนแล้วกันนะครับ ว่าผมมีหรือเปล่านะครับสำหรับ skin มีดนะครับ ดูกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ แล้วผมเข้ามาทำตรงนี้ทำมะเขืออะไรเนี่ย <laughs> โอเคนะครับมาดูเลยนะครับขอเป็น skin มีดแล้วกันนะครับเออตัวนี้นะครับก็ ผมก็มีแล้วเนาะตัวนี้นะครับ ใส่โชว์ไปนิดนึงนะครับก็เป็น skin มีดตามนี้เลยนะครับที่มีอยู่เนาะก็ถือว่าเท่ในระดับหนึ่งนะฮะคาตานะก็ตามนี้นะครับ ใส่ไฟแล้วกันนะฮะ มีดเอาไปโชว์แล้วกันนะครับกระทะก็ตามนี้นะครับที่มีอยู่เนาะก็โคตรสวยนะครับมีดตัวนี้เลยนะครับสำหรับใครที่แบบไม่มีอะเนาะนะครับก็สามารถมาเล่นกิจกรรมตรงนี้ได้นะครับน่าจะเป็นกระบอกเอ้ยน่าจะเป็นเล่มเดียวกันนะสำหรับมีดนะที่ผมแบบ ดูๆอยู่นะน่าจะใช่นะครับลายเดียวกันเลยนะครับอ่า น่าใช่ถ้าผิดอะไรก็ขอโทษด้วยละกันนะครับทุกคนนะฮะก็ถือว่าเป็น ที่ผมกลับมานะครับก็เดี๋ยวผมจะแจกเพชรให้อ่าประมาณสักห้ารางวัลละกันนะครับไม่บอกว่ากี่เพชรนะครับเนี่ยคือผมไม่ได้เล่นนะทุกคนดีๆเดี๋ยวผมให้ดูอ่า อ่าจัดอันไหนไม่ใช่อันดับดิเขาเรียกว่าสิทธิ์ขั้นสูงนะครับก็ตามนี้นะครับยังได้สองอยู่เลยเดี๋ยวผมจะพยายามเล่นให้ทันละกันนะครับตอนนี้น่าจะครบกันหมดแล้วมั้งผมไม่แน่ใจนะครับถ้าไม่ทันเดี๋ยวผมก็น่าจะใช้เงินซื้อนะครับ <coughs> นะก็ตามนี้นะครับก็ชุดมันก็เท่อยู่นะแต่เราพลาดไม่ได้ไงชุดชุดมันแรงไงครับของพวกนี้นะครับก็ต้องเก็บให้หมดนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะฮะบอกว่าทุกคนจะเข้าใจแล้วก็ยังรอติดตามผมอยู่นะฮะก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามเนาะแล้วก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวดึกๆหรือว่าตอนเย็นนะครับก็จะมี stream ให้ทุกคนดูในเฟซเนาะทุกคนก็ไปดูได้ในเฟซนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่เนาะสำหรับใน stream นะครับแล้วก็วันนี้ผมเล่นกากหน่อยผมก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับทุกคนนะฮะก็ไม่ได้มาเล่นนานเลยนะยังไงก็ฝากดูหน่อยแล้วกันนะครับมาหน่อยแล้วกันนะครับใน stream ใน Facebook นะเดี๋ยวเจอกันนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็มาบอกมากล่าวใน clan หรือว่าใน YouTube ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่า YouTube เป็นช่องทางหลักนะครับก็ขอบคุณ เจ็ดหมื่น subscribe ด้วยนะขอบคุณจริงๆนะครับก็ใกล้จะ เจ็ดหมื่น ก็ แปดหมื่น ต่อไปเรื่อยๆนะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ อีกอันหนึ่งนะฮะคลิปที่ผมลงไปเมื่อประมาณเกือบๆสามอาทิตย์นะครับ ขอบคุณมากนะสำหรับใกล้จะถึง สองแสน วิวนะครับขอบคุณมากๆนะครับยังไงใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูกันหน่อยแล้วกันนะครับขอบคุณจริงนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดอะไรประการไหนก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับขอบคุณมากๆและรักทุกคนและคิดถึงทุกคนนะฮะใครคิดถึงพี่บอมก็กดหนึ่งกดสองมาแล้วกันนะครับเราก็บอกว่าคิดถึงหน่อยนะครับก็ขอบคุณมากๆครับบ๊ายบายครับ